กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ จังหวัดนครราชสีมาได้นำเงินรายได้จากการจำหน่ายผ้าชุดรำบวงสรวงย่าโม มอบเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนจำนวน 308 ทุน รวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทครับ ที่ห้องโคราชฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางณัฐินีพรจันทรโณทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ร่วมเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวนทั้งสิ้น 308 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงิน 1,540,000 บาทนะครับ ซึ่งเงินดังกล่าวนั้นก็มาจากรายได้จากการจำหน่ายผ้ารำสดุดีท้าวสุรนารีครับ
ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะคะได้ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงและรำสดุดีท้าวสุรนารีเป็นประจำทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดทูนและสดุดีวีรกรรมท่านท้าวสุรนารีเพื่อเป็นการเผยแผ่วีรกรรมความกล้าหาญในการปกป้องบ้านเมืองความเสียสละและดำรงไว้ซึ่งความรักชาติของท่านท้าวสุรนารีให้เด็กและเยาวชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงและได้นำรายได้จากการจำหน่ายผ้ารำหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วไปมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนในจังหวัดนครราชสีมาประจำปี 2563 นะคะและก็ปี 2564 ค่ะ
นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็ได้กล่าวกับนักเรียนที่เข้ารับทุนการศึกษาในครั้งนี้นะครับว่านักเรียน แต่ละคนเนี่ยก็ถือเป็นความหวังของครอบครัวแล้วก็เป็นอนาคตของประเทศด้วยดังนั้นอยากจะให้นำเงินทุนที่ได้รับ ไปใช้จ่ายเพื่อการศึกษารวมถึงตั้งใจเรียนประพฤติตนให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เชื่อฟังคุณครูรวมถึงเป็นคนดีของสังคมต่อไปในอนาคตด้วยครับ